มื่อวานนี้เช้าเดย์นำเสนอคลิปซึ่งในส่วนของเจ้าของร้านค้าตรงนั้นก็คือเจเล็กผมเรียกอย่างนั้นก็แล้วกัน เจเล็กโพสต์ภาพคลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวต่างชาติสองคน ให้คนขับรถคนไทยมาจอดรถ เลียบชายหาดซอยสิบสองพัทยาแล้วลงมายืนปัสสาวะบนพื้นถนนต่อหน้าประชาชนและคนที่สัญจรไปมา ล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะ นี่คลิปนะฮะ ทั้งที่เข้าไปต่อว่าแล้วก็ยังไม่หยุดหัวเราะ
ค่ะ
ส่วนคนขับที่เป็นคนไทยเอาน้ำมาฉีด ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาโชเฟอร์ขับรถคันนี้พาชาวต่างชาติสองคนคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าอีกคนหนึ่งอายุสามสิบห้า
เป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะคะ
เข้ามอบตัวกับผู้กำกับโรงพักเมืองพัทยาพันโทเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วง จากการสอบสวน
ผ่านล่ามแปลภาษานะคะ ทั้งคู่ให้การว่าไม่ทราบถึงวัฒนธรรมของเมืองไทย แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปค่ะ บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยโชเฟอร์จอดรถบริเวณจุดเกิดเหตุตรงนั้นเพื่อให้พวกตนเนี่ยลงไปเดินเที่ยวชมชายหาดพัทยา แต่ด้วยความที่ปวดปัสสาวะมาก แล้วก็มึนเมาสุราด้วย ก็เลยลงไปปัสสาวะโดยไม่ได้ตั้งใจ โชเฟอร์เห็นก็ตกใจกับการกระทำของพวกตน แล้วก็รีบเอาน้ำมาราดให้ จนกระทั่งมีกลุ่มคนไทยมาขับไล่ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอดังภาพที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะคะ หลังเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคู่นี้บอกได้ถูกโชเฟอร์และเพื่อนชาวไทยตำหนิตลอดเวลาเลยทำให้รู้สึกผิดมาก และต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ติดตามตัวนะคะ ก็เลยเดินทางเข้ามามอบตัวค่ะ ทั้งคู่ขอโทษถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก เอาช่อดอกไม้มามอบเพื่อแทนคำขอโทษชาวพัทยาและคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ก็มีผู้กำกับโรงพักเมืองพัทยาเป็นตัวแทนรับค่ะ
แต่ทั้งนั้นก็ยังถูกตั้งข้อหากระทำอนาจารและกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยการเปลือยและเปิดเผยร่างกายมีโทษปรับคนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ไปฟังเสียงดูครับ
I just want to apologise. Uh, we made a very, very silly and very disrespectful mistake. And, uh, we, we never, we never, we never really respected Thai culture, and we apologise so much sincerely.
My sincere apologies.
Uh, and this problem will never happen again. And very feel sorry, sorry, so sorry about.
It's my, it's my first time in Thailand,
ตาม ทาง
but I, I didn't know.
ให้
But now I know next time.
ตั้งแต่บางนาขึ้น ทางตรงมา
I love I love Thailand, this country, and I'm really so sorry for
ให้อาจารย์ซื้อด้วยซื้อเบียร์ ช่องแปดด้วย
disrespect.
นั่นแหละครับ ก็เป็นนั้นว่าผ่านไป ท่านผู้ชมครับ